ท่านศิลปินแห่งชาตินะครับพี่แอ๊ดคาราบาววันนี้ มาด้วยจิตใจอันใสศรัทธามาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวอำเภอเต่างอยบัดนี้ ก็ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแรกเลิกแล้วก็จะได้น้อมถวายเครื่องกิยบูชา ต่อองค์พ่อปู่พญาเต่างอยเพื่อให้เกิดความมงคลสวัสดีกับพี่แอ๊ดคาราบาวให้เขาทำกิจการการงานสิ่งใดเจริญรุ่งเรืองตลอดจนโด่งดัง ขอบัดนี้ทุกคนทุกท่านน้อมจิตน้อมใจ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโต บัดนี้ที่แอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาเหล่านี้บูชาคุณของพระพุทธเจ้าได้โปรดเมตตาอำนาจเดชฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ลงมายังสถานที่นี้สาธุธรรมบูชา มหาปัญโยบัดนี้พี่นาแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาเหล่านี้บูชาพระธรรมขอให้ท่านมีปัญญาชาญเชี่ยวฉลาดรู้แจ้งอธรรมทั้งปวงได้